เข้าตรงนี้แม่นบ่จ้ะเข้าตรงนี้หรือไปเข้าทางหน้า
ตรงไหน
เพิ่นบอกให้เข้าทางหน้าว่าซั่นบีคิดว่ามันเข้าตรงนี้เพราะลืมสิเข้าตรงนี้ได้
ขับเลยไปเลยใช่ไหมขับเลย
แม่นจ้ะเข้าประตูเลยทางหน้าเลยจ้ะ
แม่ข่าวซ้อยแม่
รถเพิ่นจอดแล้วมันบ่หวิด
เอา
เนี่ย
ให้ขยับค่อยสิมีแต่รถทีมงานแล้วนะ
น่ะ ใช่ไหมคะ
มันมีแต่รถวงแล้วนะ
เนี่ยหนูคิดว่าจะเข้าตรงนั้นได้ มานี่ว่าซั่นเบิ่งเขาย่างไปเบิ่งก่อนตอนแรกเขา
งั้นเราเอาของลงตรงนี้ก่อนตรงตรงนี้มันเดิน
เอาของกับคนลงก่อน อ่ะเชิญครับ
กับที่พักมาของพี่หมอน
เห็นรถตู้จอดกับชิดฮอดพออีกไม่หน่อยเนาะ <laughs> มืออื่นก็มาดอกสิ
มืออื่นมาแรงๆคนละจ้ะ
ยอดกระถินได้เท่าไหร่ก็
ห้าแสนห้าแสนหกหมื่นเก้าสิบเก้าบาทหรือเปล่าพี่บอลไม่แน่ใจแต่ว่าเก้าสิบเก้าบาท
นี่พี่น้องครับ อนุโมทนาสาธุบุญน้ำพออีกไม่หน่อยครับ ขอให้บุญกุศลนี้ครับ บุญกุศลหนุนน้ำครับให้ครอบครัวพ่อเอกแม่หน่อยน้องอุ๋งอิงครับ จงมีแต่ความสุขความเจริญครับให้เฮงๆปังๆดังๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปนะครับ อ่าน้องลงก่อนพ่อลุงค่อยไปหาที่จอดหนักบ่เนี่ยอันเนี่ย
นับดิจ้ะ
นี
สาม่ใบ
ซุปตาน้อยมาแล้ว
ผมไม่ใช่
มาแล้วพอถือ เออ ถือได้อยุเครื่องสำอาง
โอ้คนถือกระเป๋าเครื่องสำอาง
โอ้ก็พูดแล้วเนาะ
ย่างเขานี้ได้บ่
แมนลูก
เออเป็นตังหูหลายแหละเฮ้ยอะไรคือแนวขึ้นไปได้นี่
เห็นได้ปะนี
ระวังไงายหลังขวดนะ
โอ้ยอะไรอ่ะ
่ อ่ะมาไม่เกี้ยง กระเป๋าของอ่ะ มันหนักดิ โอเค มาดึงคนพร้อมบัดเนี่ยเออเออ นี่ บาทนี่ สวัสดีครับ ได้อะไรกินกังพยุก
ลุงลุงลุงคู่เขยพ่อเอก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
เนี่ยบอกบอกให้เสี่ยนนท์
เดี๋ยวเอานี่ก่อนเอานี่น้ำพ่อก่อนยังเอาไปทีเดียวบ่เอาเนี่ยมาให้ลูกสาว
ตั้งแต่นานแล้ว ก็จะติดต่อกับเอ็กซ์เป็นคู่เป็น
เอ๊ะ
พ่อเอกมาบ่มานี่พ่อเอกมาบ่
คู่เขยกัน เป็นคู่เขยกัน เป็นคู่เขยกัน
เป็นคู่เขยกับพ่อเอก
ได้อะไรกินกัง
หมอนี่ไง
ครับ หมอนอิง หมอนอิง
หมอเองอะลูกจ้ะ
โอ้ มาหอดกับมันเลย
มาแท้
เออของ
หมานหมาน
อันนี้อะไรโอ้มะขามดองขอบคุณครับ
มา มาเพชรบูรณ์ต้องเสี่ยนนท์ต้องเจอมะขาม
มะขามหวาน
พ่ออยู่ไม่ดึกหรอกพ่อต้องรับโรงเรียนนักเรียน
พี่หวาน
มาถ่ายตะเวนเหรอเดี๋ยวนี้
ที่ไหวบ่ล่ะ
มาถ่ายตะเวนเหรอ
วันนี้วันอาทิตย์
กินข้าวไปกินข้าวไปสิพาขึ้นเสกเศร้าดิ
ไปกินมาแล้วจ้ะ ได้แล้วของไปแบบก่อนแม่ของพ่อ
จ้าจ้า
เปลี่ยนอย่าง
เรียบร้อยค่ะ
เอาไม่บีอันนี้มะขามหวาน มะขามดอง ยูโร
เฮ้ยยายไรยายไร
เอ
ว้าซุ่มมาซุ่ม
เลิศไหมคะ
อุ้ยหนูไม่
มา
อ
คืองามเดีย
เอ อ
เลิศ
เออเลิศ
หาเล็ม หาเล็มยายไรวะสั่น
เดี๋ยวจะเอาทรายมาแล้วก็มาบนโต๊ะ
เลิศ
ใครเนี่ยผู้ใดเนี่ย
เอา
จีไรเนาะ
วี เจ้าว่าคอยผู้ให้เจวี
มาเด้อ
มันต้องมีบาร์โฮสผู้ชายค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวจะเอาบาร์โฮสเข้า แต่ว่าเสียนนท์ไม่ให้เข้านะหุ่นไม่ผ่าน
โอ้โหจะไม่อยากเบิ่งเลย
บอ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 
อุ้ยสีผู้ผู้ถอยมา
เคสแม่ค่ะ แม่ซื้อเคส
เอาเหรอ
มันเป็นซื้อโทรศัพท์ใหม่แม่ทวงแล้ว
บอแม่ซื้อเคสใหม่เฉย
อุ้ยเคสทำไมสวยจัง
สวยเหมือนคนเลยไง
สี่สิบบาท
ถือใช้สี่สิบบาท
กินข้าวยังนี่
แม่ซื้อในลาซาด้า
กินแล้วพักกันไปกินเขาวมาแล้ว
จะลุก ไปเที่ยวเขาจะว่า
อุ้ยมันนี่ลาใส่เกือบเตี้ยมากคือแปลกประหลาดเนี่ย
อีห้อแม็กพุ่นเนี่ยเนี่ยเกือบเตะผู้ใดซื้อมาให้ลูกคู่นี้ผู้ใดซื้อมาให้พ่อบี้ติดีครับคุณย่า
จบแต่น่ะ
คือแล้ว
ตายแล้วพี่จู
นะ
เอง
แม่นรองเท้าพ่อบี้บ่ซื้อมาให้
ได้ไหม
สวยยี่ห้อแม็กคุณเด้
เจ็บปะ
พี่เล็บทำไมเป็นสีอย่างนั้นอ่ะทำไมเหละ
วันนี้จะไปสระบุรีไหมนี่
ท่าไหม
เดี๋ยว
ฮะ
เมื่อคืนได้จับเบอร์อะไรตอบได้ดีมากเลยเมื่อคืน
ฮะ องค์อินถึงกับอึ้งอ่ะ
อึ้งเลยอ่ะ
หยาบแล้วล่ะวันนี้ที่ล้อไทยวงอินดอก
อึ้งเลย ไม่ ทำการบ้านมาดีมากเลย
เออ
วันนี้บ่ได้ถ่ายดอกว่ารับไปกรุงเทพ
อ๋อ
เอ้าว่าได้รับบอก
ไม่
อ๋อมือกันเจอหัวโหนกระแสเนาะ
โอ้เสร็จแล้วไปกรุงเทพเจ๊
ไปออกโหนกระแส
ฟาดโหน
หัวพี่ยอง
วันนี้ออกโหนกระแสนะ
กระแส พ่อก็จะไปออกโหนกัน
คนยัง
โหนกระสวยโหนกระสวย
โหนลาว คนน่ะโหนลาว
คนแล้วแบบไหน
ว่าเขาเป็น
โหนต้นไม้
โอ้โหแล้ว
คนหลายบ่เดี๋ยวสองโมง
คนมาเลยได้หละคนสื่อบัตรของมาเลย
ดูคนเยอะแล้ว ต้องมาดูว่า
สัญญาณดีไหม พ่อพยาการชัยสัญญาณเน็ตดีไหม
พ่อการใช่
เนี่ย
ตาเห็นเต้นพอบ่
ปาด เต้นศิลปินไหม
เต้นพอ
เป็นหยัง
เพลงสูมา
ไปเรียนเต้นพ่อปาดไหลล่ะ คนแรกก็ซื้อยัง
ฮะ
คนแรกซื้อยัง
คนแรกน่ะซื้อไล่ลา
เออ
คนที่สองน่ะซื้ออ่า ไล่นี่
เออ
โอ้ยฉันมาเป็นรูปชะนีทางไหนเบิ่งกัน โอ้ยฉันมาเป็นรูปชะนี
นี่ม
เจบีก็เจบีเถอะ
ี
ใส่ม่งอันใส่ม่งแล้วก็สิว่าเจะของคักเตอพุ่นละสวงละซาดนี่
ปิยพรนี่ต้องกลับไปยโสเลย
เออ นี่
อืม
ไปร้องที่หมอชิดเลย
เออเออ
เออ
เนี่ย
งามแห้ง
งาม
และดูแสนแหลนมาก
<laughs> แสนเหรียญพะนะ
เขาจะเข้าแสนแหลนมาอ่ะ
บอก
เอาเอาเป็นอย่างคือรีอยู่สันนบาทเนี่ย
เนี่ย อีหยังว่า
ดีแล้ว
นี่แหม่สะดิ่งคือจะว่าจะของงามนี่แหม่สะดิ่งแหม่เห็นเอาเมื่อ
ไอ้เว้าอยู่เล่าเล่า
เออ
ว่าอย่างนั้นกับข่อย
เออ
สวย
ว่าแต่อย่าของคัก
นั่นเห็นบอกเนาะพ่อ
เออ
คนเฮานี่
กี่ไรล่ะ
เป็นแนวอื่นแล้วเด้คันย่องอย่าของนี่
ไล่ล่าผมได้เขาซื้อไล่ล่าผมได้
ไล่ล่าตีไล่ล่าเนาะเนาะมุ่งลงเนาะไล่ล่าเนาะ
ป้านี่เต็ดเบิ่งหมู่เขาเป็นผ่าลายไหมอันนี้ใส่ผ้าอังกฤษอย่างดีพุ่นแล้วเนาะ
ผู้จัดการห้าเล่มผู้ใด
อืม
โรคจิตพร้อมเลย
เอาไปนางแต่ง
พี่เป็นไหน
ผู้จัดการห้าเล่มกับโรคจิตเด้พวกที่น่ะ
ตัวไปที่ไหน
<laughs> เสียบี้บ่
เออ ผู้จัดการห้าเล่มกับโรคจิตนะคนไหนมาเห็นนะ
อันนี้สดๆเขาอยู่บ้านอิหยังก็คือบ้าน
ไหน
บ้านอิหยังก็ผมลืมเลยน้ำดุก
น้ำดกสีทอง
น้ำดุกสีทองตำบลปากช่องครับพี่น้องมาเลยครับ
ยังไปทางท่าเล็บบนอะไรนิดหน่อย
หลังจากชมคลิปนี้แล้ว
โอ้พี่น้อง ไปทางท่าเล็บตรงไม่เป็น
อาญะอาญะ
บอกกะ
บ้าน
เลี้ยงเพราะว่าเขาเจ้า
นี่ยัง
นางเสริมสวยท่าเล็บอยู่
น้ำดุกสีทองตำบลปากช่อง
ผู้ใดนี่ ใครอยู่นี่
อืมเอาเบิ่งตัวพ่อเบิ่งที่ล่ะนั่น
อยู่เพชรบูรณ์นะพี่น้องครับ
ว่าน่ะหัวอัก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 อยู่น่ะ
คือว่าเฝ้าคักเฝ้าแน่เด้อมานี่
น้องคาเด
พ่อท่าเล็บ
บ่ท้ายมันขาว
บนท้าให้มันขาวเลย
โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องสำนี้ครับ